ไปดึงนิ้วดอกยา
ก็กลับเนี่ย
วันนั้นขอโทษ
อ๋อ
วันนั้นขอโทษย่า
รำคาญ
รำคาญอะไรย่า
รำคาญเด็กมันพูดมากย่าจะย้ายบ้านหนีไปอยู่ที่บิ๊กซีละ
หนูก็ ขี่รถมึงเงียนไป อยู่ที่พี่จินหนูก็ขับไป ทุกบ้านเลยอ่ะขับไปนู่นขับไปนี่อะไรพวกเนี้ยขับไป นู่นขับไปนี่อ่ะหนูก็เจอย่าเลยก็จับย่ามาเล่นกับหนูเลย จับย่ามาเล่นกับหนูเลย
มันเบื่อพูดมาก
ย่าสัญญาว่าหนูให้ไปเร็วๆแล้วก็ให้กลับมา
หลอกย่าทุกทีเลยไปทีไรนะก็ให้ย่ากลับพอย่าจะกลับก็ดึงนิ้วเนี่ย
วันนั้นขอโทษ
อ๋อ
วันนั้นขอโทษย่า ย่าต้องรักหนูนะเมื่อนั้นน่ะ
ไม
หนู่
อยากรักไม่อยากรักน้อง
ย่า
ไม่
เฮ้ย
อยากรักน้องเขาไม่ชมแล้วรักน้องไม่รักไป
ต้องถ่ายไว้เนี่ยเอามาเฮ้ย
อ่าไม่ทำไมอ่ะเขารีวิว
อยากถ่าย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย รีวิวรีวิวย่าไงไม่ชอบรีวิวย่าเหรอ แล้วมายุ่งอะไรย่าเขาเนี่ยลูก
หนูไปไกลๆ
โอเคโอเคโอเค
หนูบอกว่าให้ไปไกลๆไง
โอเคโอเคโอเค
ไม่ไปไกล
แล้วไม่เข้าบ้านเหรอ
ไม่เข้าตลอดย่า เอาอย่าแอบดิ ไม่ได้ร้องไห้แค่เจ็บน้ำตา
วู้ฮู้ เออ
โอเคโอเค
ปั้นน้ำเป็นตัวเก่งจริงไหม
ไม่ร้องไห้ได้
ไปไกลเลย ป้าชอบถ่ายตลอดเลยอ่ะ นะป้าชอบถ่ายตลอดเลย
เนี่ยเขาจะถ่ายไปทำอะไรเนี่ย
เขาถ่ายไว้เก็บนะถ่ายอะไรที่หนูตอนเนี้ยเนาะ แล้วย่า
อืม
ก็ถ่ายตลอดเลยพูดว่าไม่ได้ฉ่าอันนี้เลยอ่ะไม่ได้ฉ่า แล้วเราทุกคนก็จะตก
แล้วทำไมหนูต้องร้องไห้ด้วย
ไม่ได้ฉ่า ไม่ได้ฉ่า ตลกอ่ะ ไม่ได้ฉ่า อย่าไม่ได้ฉ่า
เดี๋ยวหัวก็ทิ่มหรอก
ก็เอาไปไกลเลยอย่ามันถ่ายหนู เอาไปไกลเลย แอบถ่ายนะ อันนี้ ไม่แอบถ่ายแน่นอน บอกเลย ตอนนี้กันไว้ อย่าช่วยด้วย
กันไว้ไม่ให้พ่อเข้าเหรอ
ไม่พ่อเข้า
อ้าวแล้วพ่อจะเข้าไปถ่ายได้ไงอ่ะ
ไม่อยากถ่ายหรอก ไม่พ่อถ่ายดอกแล้วย่าเนาะ แล้วย่านะ อุ้ย ไม่ได้จ้า
โอเคเลย
พ่อได้ยินเสียงนึกว่าใครร้อง
หนูเป็นเปรตแล้วย่าก็จัดการหนู
อ่า เปรตจะจัดการยังไงว่ามา เปรตหันหน้ามาทางนี้เราจะจัดการเจ้าแล้ว จะเอาซุปเปอร์ขาไก่อยู่ไหน
ซุปเปอร์ขาไก่เหรอ ซุปเปอร์ขาไก่ก็อยู่เนี่ยแต่มันตายแล้วซุปเปอร์ขาไก่
เหรอ
ใช่
อร่อยไหม
อย่า มันตายแล้วมันไม่หัวใจอ่ะ
ซุปเปอร์ขาไก่อร่อยไหม
อย่านั่นมันของเล่น
เจ้าซุปเปอร์ฮีโร่
มันคือมาเลเซีย
อ๋อ
มันคือมาเลเซีย
อ้าวเราจะประสู้ต่อสู้กันอ๋อโดนแน่แล้วจัดการแล้วจัดการแล้ว โอ้ยตายไปแล้วอีกหนึ่ง ทำยังไงกันดี เราจะขี่รถเครื่องไปจัดการ นี่คืออะไร
มันสามารถลุกขึ้นมาได้ มันคือหุ่น
มันชื่ออะไร
มันชื่อว่า
ย่าเรียก ไม่ถูกมันชื่ออะไร
มันชื่อว่าลิงต่อจ้า
ชื่อแปลกๆ
มันชื่อว่าลิงต่อจ้า
มันมีแขนด้วนอ่ะมันต่อสู้ไม่ได้หรอก
มันก็มีแขนหนึ่งไงอ่ะมันสามารถต่อสู้ได้
มันชื่อมาชินก้าหนูลืมชื่อแล้วเหรอ
มันชื่อว่ามันชื่อขาไก่ ชื่อเรือเสือไข่ ขาไก่ขานู่นขาไก่ขานู่น
อ้าวเจ้าก็อดซิลล่าไปจัดการมันเลยมันยุ่งนัก เจ้าเปรตตัวนี้อ่ะมันยุ่งนัก พ่อมาไม่ค่อยจะพูด